ท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่เรื่องโควิดที่ระบาดกำลังจะเป็นระลอกที่ 2 หรือไม่ในประเทศไทยนั้น ขออัปเดตเรื่องราวโควิดในโลกนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งมันมีหลายประเด็นซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและผมอยากให้ท่านผู้ชมรับรู้เอาไว้ว่าโควิด -19 นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงมากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องกระจอกพูดถึงเรื่องโควิด -19 กระจอกนั้นเนี่ยผมต้องช่วยท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกุลแก้ข่าวนิดหนึ่งไม่มีใครมาให้ผมแก้ข่าวหรอกครับแต่ผมฟังท่านพูดแล้วและผมเคยมีความเห็นไปผมอยากจะชี้แจงท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่าท่านรองนายกอนุทินหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นจริงๆแล้วคำว่าโควิดกระจอกนั้นผมเข้าใจว่าเขาคงไม่ได้หมายความว่ามันกระจอกจริงๆแต่นัยยะของเขาก็คงจะหมายความว่าสำหรับโควิดแล้วเนี่ยถ้ามาเมืองไทยแล้วถ้าใครเป็นโรคโควิด -19 แล้วเนี่ยกระจอกสำหรับสาธารณสุขเมืองไทยเพราะว่ารักษาได้เพราะหมอไทยเก่งมากผมคิดว่านัยยะของคุณอนุทินอยู่ตรงนี้มากกว่าไม่ได้หมายความว่าอย่าไปสนใจไม่ได้โควิดกระจอกคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่เผอิญท่านอนุทินท่านเป็นคนที่หนุ่มน้อยไฟแรงตอนนี้ท่านกลายเป็นรัฐมนตรีและรองนายกคนเดียวในประเทศไทยที่กลายเป็นเกรียนคีย์บอร์ดไปแล้วท่านไม่ทำอะไรแล้วท่านตอบโต้พวกคนที่มาคอมเมนต์ท่านนะฮะผมก็อยากจะเตือนสติท่านนิดหนึ่งนะฮะว่าอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากนักท่านเป็นบุคคลสาธารณะเขาจะพูดจาจริงหรือไม่จริงก็ไม่เป็นไรนะฮะอะไรที่ละเลยไปได้ก็ละเลยไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะฮะได้เข้าฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่รัฐเดลาแวร์บ้านเกิดของเขาโจไบเดนได้พูดออกมาประโยคหนึ่งซึ่งสำคัญมาก One thing I promise you about my leadership during the crisis. I'm going to tell you straight. I'm going to tell you the truth. And here's a simple truth. Our darkest days in the battle against COVID are ahead of us, not behind us. ไบเดนพูดที่เมืองวิลมิงตันเดลาแวร์แปลมาเป็นไทยอย่างนี้ครับท่านผู้ชมคุณไบเดนพูดแปลว่าสิ่งหนึ่งที่ผมให้คำมั่นสัญญากับคุณเกี่ยวกับการเป็นผู้นำของผมในช่วงวิกฤตผมจะพูดความจริงพูดกับคุณตรงๆและนี่คือความจริงที่ธรรมดาสามัญที่สุดนั่นคือวันเวลาที่มืดมิดที่สุดในการต่อสู้กับโควิดนั้นยังมาไม่ถึงเรายังไม่ได้ก้าวผ่านมันไปเขาพูดวันที่ 22 ธันวาคม 2563 1 วันหลังจากเขารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโรคโควิดของบริษัทยานะฮะไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคคำปราศัยของโจไบเดนถือว่าสะท้อนภาพความเป็นจริงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในโลกและในอเมริกาได้อย่างชัดเจนถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกจะพยายามทยอยคิดค้นวัคซีนออกมาแล้วได้รับอนุมัติจากอย.ของแต่ละประเทศและเริ่มดำเนินการฉีดไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคจากอเมริกาและเยอรมนีโมเดอร์นาจากสหรัฐสปุตนิกวีจากรัสเซีย ซีโนแวคและซีโนฟาร์มจากจีนตอนนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าสถานการณ์ติดเชื้อโควิด -19 สะสมของคนทั่วโลกปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับแตะ80 ล้านคนละแล้วเสียชีวิตไปแล้ว1 ล้าน 7 แสนคนท่านผู้ชมครับจำนวนคนที่ติดเชื้อนั้นเพิ่มขึ้นวันละ 6-7 แสนคนต่อวันตายไปวันละหมื่นคนด้วยเหตุนี้นักระบาดวิทยาจึงคาดการณ์ว่าภายในเดือนมกราคมคือเดือนหน้านี้ 2564 ประชากรโลกจะเสียชีวิตจากเชื้อโควิดนี้ถึง 2 ล้านคนโดยมี 3 ประเทศจะเป็นคนนำในการเสียชีวิตคืออเมริกาอังกฤษและรัสเซียครองที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แต่ที่มันช็อกโลกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือว่ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยในอังกฤษได้มีการตรวจพบเหตุการณ์โควิด -19 กลายพันธุ์หรือเขาเรียกว่าสายพันธุ์ราชอาณาจักรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า UK variant มีรหัสว่า VUI 2020 12/01 กลายพันธุ์ของโควิดตัวนี้มีหลักฐานว่าแพร่ระบาดเชื้อได้ง่ายและรวดเร็วมากกว่าเดิมถึง 70% แปลว่าอะไรท่านผู้ชมแปลว่าถ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยเริ่มกระจายออกจากอังกฤษแล้วไปทางยุโรปและในสุดมาทั่วโลกแล้วปริมาณคนที่ติดโควิดจะติดเร็วขึ้นกว่าเก่าอีก 70% ปกติธรรมดาแล้วเนี่ยเชื้อโควิดจากพม่ามาประเทศไทยนั้นเป็นเชื้อสายพันธุ์ตะวันตกซึ่งจะกระจายพันธุ์แล้วทำให้คนติดได้มากกว่าเชื้อปกติธรรมดา 20% แต่ของอังกฤษตัวใหม่นี้เร็วกว่าเดิมอีก 70% น่ากลัวไหมท่านผู้ชมน่ากลัวมากเหตุการณ์อันนี้เนี่ยทำให้นายบอริสจอนสันเนี่ยถึงประกาศยกระดับการใช้มาตรการควบคุมการระบาดขั้นที่ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมเมื่อ 5 วันที่ผ่านมาบังคับใช้กับกรุงลอนดอนและบางส่วนของอังกฤษกรุงลอนดอนกลายเป็นเมืองร้างไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว ไม่มีรถวิ่งร้านค้าปิดหมดการยกระดับนี้นายบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศว่าจะมีผล 2 สัปดาห์จะทบทวนอีกครั้งในวันที่ 30 ธันวาคมนี้แล้วก็ยกเลิกแผนผ่อนปรนมาตรการจัดงานเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสสำหรับประชาชนหลายล้านคนให้จัดกันภายในครอบครัวกันเองไม่ใช่มีการจัดงานปาร์ตี้คริสต์มาสปาร์ตี้นะฮะนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่าการแพร่ระบาดที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมีสาเหตุจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่สมัยก่อนเนี่ยจีนค้นพบอู่ฮั่นไวรัสอู่ฮั่นหรือโควิด -19 ที่อู่ฮั่นจากอู่ฮั่นไม่ถึง 1 ปีไปแล้วทั่วโลกอุปมาไม่เหมือนประเทศไทยง่ายๆจากสมุทรสาครมหาชัยวันนี้ไปแล้ว 20 กว่าจังหวัดในประเทศไทยคำถามมีอยู่ว่าแล้วไอ้สายพันธุ์ใหม่ของอังกฤษเนี่ยมันจะหลุดออกมาไหมท่านผู้ชมครับสบายใจได้หลุดออกมาแน่นอนสบายใจได้ก็คือว่าให้เตรียมตัวรับมันให้ดีๆก็แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษนายแมตต์แฮนค็อกยังพูดเลยบอกว่าเกินควบคุมแล้ว เราต้องควบคุมสถานการณ์นี้ให้ได้แล้วยอมรับนี่เป็นการส่งท้ายปีเก่าอันเลวร้ายที่ยากลำบากจริงๆปรากฏว่าทันทีเลยทุกประเทศใน EU หลายประเทศในโลกนี้สั่งห้ามการติดต่อกับอังกฤษไม่มีการบินไปอังกฤษและไม่ให้อังกฤษบินมาที่ประเทศต่างๆเหล่านี้ในยุโรปทุกประเทศเป็นชนิดแม้กระทั่งฮ่องกงยังประกาศเครื่องบินอะไรก็ตามถ้ามาจากอังกฤษห้ามเข้าน่านฟ้าฮ่องกงเด็ดขาดนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของโลกฟังแล้วน่ากลัวไหมผมฟันธงลงไปได้เลยท่านผู้ชมว่าสายพันธุ์ใหม่ของอังกฤษต้องมาทางเอเชียแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครหยุดยั้งโรคระบาดได้ไม่มีถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อท่านผู้ชมลองดูคนที่ติดเชื้อโควิดที่มาจากมหาชัยแล้วดูไทม์ไลน์ดูสิฮะหลายคนคิดไม่ถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายในขณะเดียวกันผมก็เห็นอกเห็นใจคนต้องทำมาหากินผมสงสารมาก